แล้วก็ผู้ชายอยู่ตรงนี้ ใครเปิด exercise ของผู้ชายได้บ้างวันนี้เขาให้ exercise มาแล้ว มี6 track ใช่ไหม เออ มีของใครอยู่มั่งนักเรียนแยกไปเลย แค่ไม่ถึง แค่ไม่ถึง ก็แนะนำ exercise เพราะว่าเด็กไม่เคยรู้เรื่อง เพลงธีมใช่ไหม ก็คุณครูอย่างนี้ก็ได้นี่คุณครูเอาไปทำ
ตอนจบ
exercise ก่อน ไปทำ exercise อย่างที่คุณครูอยากจะทำก่อนนะแล้วก็
โอเคค่ะ แล้วค่อยมารวมก่อนตอนจบ
ใช่พอเสร็จแล้วเนี่ยแล้วเสร็จแล้วเนี่ยครูน่าจะใช้เวลากับตรงนี้สัก15 นาทีก็พอไม่อยากจะนาน แล้วหลังจากนั้นแล้วเนี่ยพอผู้ชายออกไปผู้หญิงเข้ามาก็อีก15 นาที หลังจากนั้นปุ๊บก็เข้ามาเพลงธีมแล้วก็2 ชั่วโมงสุดท้ายก็ซัดเพลง
อ๋อ
แล้วแต่ฮะอยู่ยังไงก็ได้
โอเค หรือว่าจะสอนไปก่อนแล้วค่อยเพลงธีมค่อยกลับมาตอนจบดีกว่าไหมคะจะได้รวม
สบายมากยังไงก็ได้ whatever whatever
ผู้หญิงผู้ชายก่อนคะ ห้องไหนดีเรา
ชาย
เสียงมาแล้วนะ เว้ย
อ้าวโทษครับ โอเคเรานั่ง
ใครแข็งแรงมั่ง ไปหยิบน้ำให้คุณโรดขวดหนึ่ง
ไม่ไหวใช่ไหม
ว่าผมมีข่าวดีน้ำ
ว่า
รู้สึกว่าน้ำ
รู้สึกว่าน้ำจะ
เอาเหรอนี่คือข่าวดีแต่ไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่า
มีเปล่าไม่รู้น้ำ
น้ำคืออะไร
ก็อยากลืมดื่มน้ำไป
น้ำหมด
อันแน่นอันนั้นไม่ได้ของเธอมันแน่นไปอย่าทำถ้ามันยังมาทำไม่ถูกอย่าทำ
เมื่อกี้ผมลองใช้ดูไม่รู้ได้
เบาๆก็ได้
มันไม่ได้มี power เสียงฟลายไม่มี
ใช่
power ไม่มีแรงไม่มีน้ำหนัก
ไม่มี
เหมือนเขากดกล่องเสียงมากเกินไปเท่านั้นเอง
แม็กแค่นี้เอาแค่นี้เอาแค่นี้
ไม่ต้องไปกดแม็กเอ้ยร้องสบายๆ
แม็กมานี่มา แม็กมานี่มา แม็กมายืนนี่มา
โอเค แม็กอยู่ตรงนี้ โอเคนะเราเปิด exercise ก่อนดีไหม เปิดยังไงวะเนี่ย
พี่ภูมิกดนั่นแหละไม่กด
ใช้ได้แล้วอ่ะ
นั่นแหละ
การฝึกฝนของนักเรียนเห็นผลได้เร็วขึ้นนะครับครูโรจน์มีข้อแนะนำ 2-3 อย่างที่นักเรียนควรจะระมัดระวัง
ไม่เป็นไรอย่างนี้ก็ได้ครับเราจะฟังดูว่าแล้ว exercise ที่หนึ่งมันอยู่ไหนไม่รู้นะ
นักเรียนต้องไม่ลืมว่าเป้าหมายหลักของการร้องเพลงด้วยเทคนิคที่ถูกต้องคือความ
ที่หนึ่งใช่ไหม
มันมี5 อันนี่ใช่ปะ
มันเรียงว่าเนี่ย
ไม่รู้มันต้องมีอันหนึงผิดพลาดครับครูผมว่าอันนี้แหละ
แบบฝึกหัดในแทร็กนี้นะครับถูกออกแบบมาเพื่อแก้ไขนักเรียนที่มีปัญหาในเสียง
คือเราเลยไม่รู้ว่าไหนที่หนึ่งใช่ไหมมันมั่วใช่ไหม
ทำให้เสียงที่ได้ยินนั้นเบาๆแล้วก็เป็นลมๆไม่มีน้ำหนัก
อ๋อมันมั่ว อ้าวเอาละครับ
แบบฝึกหัดที่สร้าง
แล้วก็เลยนะ
น่าจะเป็นอันนี้ฮะ
ขึ้นมานี้จะช่วยเพิ่มน้ำหนักให้กับเชส
อันนี้ที่หนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
เพื่อให้การฝึกฝนของ
ใช่ใช่
แล้วอันที่
นักเรียน
เพราะว่านี่
สอง
ได้เร็วขึ้น
โอเค
นักเรียนครับคงเข้าใจกันแล้วนะครับว่าเวลาขึ้นเสียงสูงๆเนี่ยนะครับ
น่าจะเรียงนะครับเป็น 1 2 3 4 5อย่างนี้แหละครับเพราะว่านี่เป็น 1 1แล้วก็ไว้4 แล้วก็1 6แล้วก็ 2 2
จะต้องมั่นใจว่า ใช้เสียง head voice แล้วต้องผ่อนคลายก่อนเท่านั้นนะครับ
ใช่ไหม
ไม่เช่นนั้นจะกลายเป็นดัน chest ขึ้นไปซึ่งอันตรายครับ
อย่างนี้น่าจะเป็น1 2 3 4 5 อย่างเงี้ย
ไม่ฟัง
ทำให้สามารถรักษาเสียงได้
เป็นไปได้ไหม
ไม่ได้
แต่หลายคนถามว่า head voice กับ falsetto เหมือนกันหรือเปล่า
อันนี้ก็
ใน track ต่อไปนะครับจะเป็นตัวแก้ของปัญหาตรงนี้ได้
เราโอเคอธิบายไปแล้วเนาะไม่เป็นไรนะ
ไม่เหมือนกันครับ head voice เนี่ยเสียงเขาสามารถที่จะ connect หรือต่อ
ก็จะเลื่อนใช่ไหมครับ
ทำไมพูดเยอะจังอ่ะ
เชื่อมกันได้กับเสียงที่เป็นตัว chest voice
เลื่อนได้เลยครับ
ถ้าเป็นเสียง falsetto แล้ว
โอเค exercise ที่หนึ่งมันจะเริ่มต้นด้วยคำว่าตัว G G G เนี่ยคุณครูลองฟังนะตัว G นะครับตัว G double E หรือว่ากอไก่ก็ได้นะ
D
G G G
D
G G G
อย่าเกรงลูกปาก
เขาว่าถ้าจะให้ดีเชฟปากออกมาเหมือนเราร้องสระอู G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 
อย่าเกรง
ไม่ล็อกไม่กัดฟัน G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  ไม่ออกนี่เขากัดฟันแล้วเลย G G G
อย่ากัดนะลองขยับ
ขยับ G G G
ขยับ ขยับ
ขากรรไกรไม่ล็อกไม่กัดไม่อะไรทั้งนั้นนะครับสบายสบายถ้าไม่ได้ถ้ามันยากเกินไปก็ร้องคำว่ากอไก่สระอีเลยร้องยังไงกีกีกีพูด
อืม
ง่ายกว่าโอเคชีวิตโอเคนะเรียนฟังครับกีกีกีเนี่ยมันจะเริ่มต้นที่ประมาณตัว F sharp ถ้าคุณจับไม่ผิดเนี่ยนะครับจะเป็น กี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  โอเค no problem มาเลยมาเลยเดี๋ยวบอกทีมงานมาให้คุณโรดขวดหนึ่งก็ได้เนี่ยสั่งไปละ กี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  ของเธอของเธอกีกีกีนะค่อยๆทำนะครับผมโอเคนะเพราะปากของภูมิจะเน้นไปทาง กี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  เดี๋ยวอีกหน่อยจะได้เดี๋ยวอีกหน่อยจะได้กล้ามเนื้อมันยังคงตึงๆอยู่เท่านั้นเองเดี๋ยวสักพักมันจะได้ครับฟังนะ
อย่าเยอะไปข้างหน้านะ
กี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 พร้อมกันครับสองสาม
ดีมาก
โอเคไหมนักเรียนนะ feel แบบนี้ก่อน feel แบบนี้ก่อนระวัง โน้ตตัวเริ่มต้นของเราคือ F sharp
มองตัวเองกระจก แล้วอย่าดึงหน้าออกไป
โน้ตตัวเริ่มต้นของเราคือ F sharp
หน้านิ่ง
มันเป็นตัวที่ดันได้ง่ายๆดันได้ง่ายๆ กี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  นักเรียนฟังออกนะ กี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 นี่ไม่ใช่ละ แล้วก็คันคอ กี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  ลองทำดูครับสองสามแม่ กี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  กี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  นะโน้ตถ้านับเอาเองนะครับตัวที่หนึ่ง 1 2 3 4ตัวที่สี่เป็นตัวที่อันตรายมากอันหนึ่งเหมือนกันตราบใดที่เรียนร้อง กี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 โอ้ไปอีกแล้ว กีกีกีมันนั่นเพราะฉะนั้นน่ะการเก็บเสียงให้ได้เป็นกีกีกีจึงสำคัญ นะนี่ลองทำดูกีกีกี กีกี ผมว่าคุณ พี่คิวกดงี้มากเกินไป อย่ากีกีกี อย่ากดงี้นะอย่ากดงี้นะฟัง กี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 ไปพร้อมกันครับไป นี่เลยว่าอะไรว่าตัว F sharp เมื่อกี้เนี่ยมันมีบางคนเป็นกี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 ซึ่งเป็นแบบนี้อยู่ ลองเดี๋ยวค่อยๆลองทำไปก่อนนะเพราะครูยังไม่สามารถแก้รวมๆได้เดี๋ยวให้คุณครูช่วยแก้ให้ก่อนนั้นเป็นอันเนี้ยที่ครูไม่เอากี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  กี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 แต่โอเคดีกว่ากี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 นี่ดีกว่าดีกว่านี้นะลองไปทำดูก่อนนะครับสุดท้ายที่สุดเราต้องการ กีกีกีมันเบาไปนุ่มเป็น falsetto เป็นเสียงหลบกีกีกีนี่เราต้องการอันนี้ นะเราต้องการอันนี้นะครับกีกีกีอันนี้เราไม่เอา เนาะโอเคเปิดยังไงต่อวะ
กีกี
มันชอบดับ
กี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 
คล้ายๆแล้วนะคล้ายๆแล้วนะทีนี้
แบตหมดป่ะนะพี่
ฮะเชงกระบง
แบตหมดเปล่า
ไม่
มาแล้วมาแล้ว
ต่อเอาฟังต่อ
control dynamic ดีๆระวัง volume
คือพยายามทำปาก
จะกด
หา middle C งงมากเลยดูนี่อะไรก็งง
แล้วมันกีกีกี
แน่นอนข้างบนมันสเกลนี้ก็เหมือนกันครับสมมุติว่าเราทำเป็น middle C อยู่นี่เหรอ ถ้าเป็นตัว G double E ก็เหมือนกันตัวกอไก่ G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  เดี๋ยวกล้องดูปลอมหน่อยนะ
ยอมก่อน
ถ้าจะให้ดีนะเขาบอกว่าต้องทำปากเป็นสระอู ปากมันเธอจะจูบใครอ่ะยืด แม่กีกีกี ยื กีกีกี น้องเรียนทำปากเงี้ยเหมือนแต่น้องเรียนพูดเหมือนว่าเฮ้ยกีกีกี เยอะแต่มันไม่ใช่กูกูกูใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหมโอเคกูกูกูไม่ใช่กีกีกี พยายามป้องกันนักเรียนเป็นกีกีกีเนี่ยกลัวจะเป็นอันนี้อยู่โอเคลองทำดูครับปากเชฟเป็นเหมือนสระอูซิ แม็กยืนสง่า yeah chest ยก chest yeah ยื่นฝ่ามา ยื่นออกมายื่นออกมา เนี่ยดีมากนั่นเลยมันมีที่ทำ lip bubble ด้วยใช่ไหม ด้วยใช่ไหมครับอันนี้ไหนนะนี่มันอาจจะเป็นในนี้ ลองทำข้ามมือสองข้างยกแก้มขึ้น 2 3 ไป